แปด ปีที่ผ่านมา เราไม่ทำให้คุณแค่เพียงดูดีขึ้น คนไข้ของหมอนะครับ บางคนเนี่ยโดนล้อโดนบูลลี่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ บางคนเนี่ยผิดหวังจากที่อื่นมาก่อน หรือแม้กระทั่งบางคนไม่กล้า แม้กระทั่งถ่ายรูปตัวเอง ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ แต่วันนี้พวกเขาเหล่านั้นกลับมายิ้มได้อย่างมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะการทำศัลยกรรมที่ Beproud เราไม่ได้เปลี่ยนคุณแค่หน้าตา แต่เราเปลี่ยนความรู้สึกข้างในในตัวคุณด้วยครับ ที่ Beproud Clinic เรามีทีมแพทย์ที่มากประสบการณ์ ทางด้านศัลยกรรมปากกระจับปีกนางฟ้า ศัลยกรรมตาสองชั้นเทคนิคกรีดตายาวแผลมินิ ศัลยกรรมเสริมจมูกเทคนิค Slope Angel และศัลยกรรมคางเทคนิค Smooth V Angel รวมถึงโปรแกรมปรับรูปหน้าและดูแลผิวพรรณ หมอแต่ละท่านจะให้เวลากับคนไข้แต่ละคนอย่างเต็มที่ คุณจะได้รับการประเมินการออกแบบเฉพาะบุคคลเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาอย่างแม่นยำ ตรงใจและตรงกับความต้องการของคุณให้มากที่สุด ให้คุณได้สวยอย่างมั่นใจ ปลอดภัย บวมช้ำน้อยจริงๆครับ และสิ่งที่หมอภาคภูมิใจที่สุด ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่จำนวนเคสที่หมอผ่าไป หรือแม้กระทั่งชื่อเสียงของหมอนะครับ แต่มันคือเสียงแห่งความมั่นใจของคนไข้ที่พูดกับหมอว่า คุณหมอคะ แฟนหนูอะที่นอกใจหนูและทิ้งหนูไป ตอนเนี้ยหนู move on แล้วไปต่อได้แล้วค่ะ คุณหมอคะ ที่ผ่านมาหนูแคสงานไม่เคยผ่านเลย แต่ครั้งเนี้ยหนูทำแค่ครั้งเดียวหนูก็ผ่านแล้ว คุณหมอคะ หนูไลฟ์สด และที่ผ่านมาคนดูหนูน้อยมากเลย แต่รอบเนี้ยคนกดจองชนิดที่ว่าหนูแพ็คกล่องไม่ทันเลยค่ะ มันคือความรู้สึกที่แท้จริงที่กลั่นออกมาจากหัวใจของคนไข้ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ Beproud Clinic ของหมออยู่ตรงนี้มาตลอด แปด ปีเต็ม เราดูแลกันแบบครอบครัว ห่วงใย ใส่ใจ ตรงไปตรงมา เพราะหมอเชื่อว่าความมั่นใจและความภาคภูมิใจ มันไม่ใช่สิ่งที่เกินเอื้อม แต่มันคือสิ่งที่คุณคู่ควร มันไม่สำคัญเลยว่าคุณจะต้องเหมือนใคร แต่มันสำคัญกว่าไหม ถ้าใครต่อใครอ่ะอยากจะเป็นเหมือนแบบคุณ ขอบคุณจากใจที่ให้เราได้อยู่ตรงนี้ตลอด แปด ปีเต็ม และเราจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปตราบนานเท่านาน